สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานนะคะ กิจกรรมครอบครัวค่ะ ลูกสาวกับพ่อนำหน้า อากาศร้อนค่ะทุกคน แดดดีมากเลย ก็เลยพากันปั่นจักรยานไปเก็บลูกเชอร์รี่นะคะทุกคน
Alles tot hier so.
<laughs> และแล้วก็คือ ลูกมันร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน ป๊าดดูต้นแอปเปิลสิ ป๊าด เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมาเก็บเก็บแอปเปิลค่ะทุกคน ดูค่ะ ป๊าดดู ดูแอปเปิล เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะเก็บ จะเก็บไปตำดูค่ะมีต้นแอปเปิล เลือกไม่ถูกค่ะไม่รู้จะกินต้นไหนแอปเปิล เดี๋ยวอีกสักหน่อยแอปเปิลก็จะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาเก็บแอปเปิลกัน โอ้อากาศดีมากเลย ลมพัดแบบ แต่เสียดายต้นเชอร์รี่ค่ะทุกคน ร่วงค่ะมันหมดแล้วค่ะ ร่วงดำหมดแล้ว เสียดาย มาช้าไปค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน ไก่น้อยจะพาเก็บแอปเปิล ดูค่ะ ยังไม่สุกนะคะ ไก่น้อยจะเอาไปตำค่ะทุกคน เยอะมากเลยอ่ะดูสิเต็มต้นแล้วก็ มันไม่สูงด้วยค่ะ ป๊าดเดี๋ยวจะไปลองตำเขาว่าตำก็อร่อย แอปเปิลอ่ะ
อุ้ยพวกไง
นานไหมเนี่ยมันจะสุกเนี่ยแม่ว่าไม่นานนะเนี่ยหวานไหม ส้ม <laughs> เปรี้ยว นี่แหละแม่จะเอาไปตำ จะลองตำเขาว่าตำก็อร่อยนะ นี่ค่ะ โห แอปเปิลเขียวอยู่อย่างแบบ อยู่ตรงต่ำมาก เนี่ย มา มาเก็บเชอร์รี่แต่เชอร์รี่มันหมดแล้วค่ะ มันร่วงหมดแล้วมันมาไม่ทัน ดูซะอ๋อแอปเปิล เลือกไม่ถูกเลย โอ้โถโถมีแต่ลูกสวยๆอ่ะ แมลงไม่เจาะมันด้วยเนาะ ไม่มีแมลงเนาะ ป๊าด เอาสี่ห้าลูกพอ จะลองตำดู ป้าดูนั่นสิ ดูต้นนั้นสิ ป้าดกแบบเยอะมาก อาเฟอ นี่ต้นเชอรี่ เนี่ย แต่ว่ามันร่วงหมดแล้วอะ ไม่มีพอเหลือให้กินเลยเนาะ ป้าเสียดายอะมาไม่ทัน เนี่ย
Das sind doch nicht gut. August, September,
วีวีวีลังเหรอ
August,
Wie viel Monate เดือนสองเดือน
Ende August.
สอง สองเดือนค่ะทุกคนดูค่ะ
Zwei Monate.
ดูแบบ
Monate.
เตี้ยๆอะ ต่ำๆมาก ดู อ้าดกมาก เดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆค่ะจะจะมาเก็บละ เดี๋ยวจะเก็บไปดอง ดูค่ะเป็นสวนเลยค่ะ ยาวสุดถนนเลยมีแต่ต้น แอปเปิลกับเชอร์รี่
Kirschen. Wo willst du hin?
ได้กินอยู่ค่ะทุกคน หน่อยนึง เก็บตก บุ
Da vor.
นี่ลีกัน
Nein, das ist genauso weit. Du brauchst du keinen Berg hochfahren, nichts. Nein.
โอเคค่ะทุกคนไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะปั่นจักรยานหาเที่ยวค่ะทุกคน ถ้าเราปั่นด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย ถ้าเจอตำรวจแล้วจะเจอแจ็คพอตค่ะทุกคน โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า